ดมนต์บ่ท่านหลายซ้ำบ่ท่านได้พ่อสามตอนซ้ำ
อืม
เลขมันไหลเรื่อยๆๆเป็นเด็กเลย
ครับ สวัสดีครับผมสวัสดีท่านผู้ชมนะครับผมทางช่อง YouTube นะครับแล้วก็ทางช่องแฟนเพจบ่าวศักดิ์คักอโร Channel นะครับผมวิสุภพรน้องนาเดียนะครับท่านผู้ชม วันนี้นะครับพาท่านผู้ชมมาที่วัดป่านะครับผมวันนี้ เรามาตามหลวงตานะครับผมหลวงตาวัดป่านะครับผมที่ผมได้ มาถ่ายทำโค้งสุดท้ายวันที่ 29 นะครับท่านผู้ชมวันนั้นนะครับท่านผู้ชมคงจำได้นะครับแล้วก็หลวงตาบอกว่าตอนเย็นวันที่ 29 จะมีการทำพิธี นะครับผมขอตัวเลขที่ต้นไม้ นะครับต้นไม้ใหญ่อยู่ในป่า ซึ่งป่าตรงนี้เป็นป่าช้าเก่านะครับท่านผู้ชม นะครับเป็นสถานที่ศักดิ์สิทธิ์แล้วก็ต้นไม้ต้นนั้นเป็นต้นไม้อาถรรพ์นะครับท่านผู้ชมครับแล้วก็ วันนั้นหลวงตาทำพิธีตอนเย็นนะครับผมพอดีผมไม่ได้มาร่วมพิธีด้วยนะครับวันนั้นผมไปที่ศาลปู่ขุนหารนะครับก็เลย เวลาไม่แมทกันนะครับผมวันนี้ผมก็เลยมาตาม นะครับวันนี้เราจะมาตามเลขที่ทำพิธีเลขขันน้ำมนต์ของหลวงตาวัดป่านะครับผมที่ทำที่ต้นไม้ใหญ่แล้วก็ใช้เหรียญ นะครับผมใช้เหรียญโบราณทำพิธีวันนั้นนะครับผม วันนี้จะพาท่านผู้ชมไปดูที่ต้นไม้ต้นนั้นนะครับท่านผู้ชมแล้วก็นะครับเดี๋ยวงวดหน้ามีโอกาสผมจะให้หลวงตาทำให้อีกครั้งส่วนงวดนี้ถือว่าเป็นโค้งสุดท้ายเป็นครั้งเดียวของงวดนี้1พฤศจิกายน 2567 นะครับผมเป็นการทำพิธีเลขเหรียญโบราณที่ต้นไม้ใหญ่ต้นไม้อาถรรพ์ในป่าช้าเก่านะครับท่านผู้ชมนะครับกับหลวงตาวัดป่า นะครับผมท่านผู้ชมครับเดี๋ยวใครที่เห็นคลิปนี้แล้วนะครับผมฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับผมโชคลาภแนวทางงวดนี้1พฤศจิกายน 2567 เดี๋ยวเราไปสอบถามหลวงตาด้วยกันนะครับผมส่วนเลขความฝันคลิปวันที่ 29 FC ย้อนหลังไปดูได้นะครับผมวันนี้ ตามเลขเหรียญโบราณต้นไม้อาถรรพ์ในป่าช้านะครับ ไปหาหลวงตาด้วยกันเลยครับท่านผู้ชมครับ
ตีได้แล้วก็โชคดี
ครับผมท่านผู้ชมเดี๋ยวเราเดินตามหลวงตานะครับ
มานเทได้ตัวใหม่ตัว
อยู่ในป่าเลยนะครับผมท่านผู้ชมตรงนี้เป็นป่าช้าเก่าเลยนะครับท่านผู้ชม
นี่แหละ
นี่มีแต่ห้อยขุดนี่
ห้อยขุดจีโปม
มีแต่ห้อยขุดแตกเบิดดิ มีแต่ห้อยขุดแตกเบิด
โอ้
เฮ็ดก็มีเด้อ
แต่ก่อนเห็ดขาวหลายโพดบัดนี้เขามาขุดหลายเสือเห็ดมันตาย
ครับ
นี่ทางยางทางเก่าหลวงปู่ยางตะกี้นะ ยางทางเก่าตะกี้ก็ยางมาสิละ
โอ้บรรยากาศดีแฮง
ห้อยขุดที่โป่งเลย
คืออยู่ตัวละ วัน ว่าต้นไม้ใหญ่มีอยู่หลายต้นอยู่แต่ว่า หามีต้นเดียวนี่มันอยู่แต่มือแรก ปีแรกมาอยู่
ครับ โอ้เสียดายให้มื้อนั้นบ่ได้อยู่ร่วมพิธีนำหลวงตาเนาะ
แต่นี่หลวงปู่แตะกอนปูกระเบื้องได้
อืม
ตะกี้โยมมาปูกระเบื้องให้นี่ เบิ่งเจ้า
ต้นนี้ยังครับหลวงตา
ต้นยาง
ต้นยาง
ต้นยางนี่ดิ
ครับ
ตะกี้ก็ปูกระเบื้อง มันหลายปีเลย15 16 ปีแล้ว
ปูมาปูกระเบื้องไว้บ่ครับดินถมบ่ครับ
เขา หลวงปู่เอามาก้างโกดอยู่นี่แต่ที่แรกอันดับแรกปีแรก
ครับผม
บัดนี้ก็ต่อมาญาติโยมเขามาปูกระเบื้อง หลวงปู่นั่งอยู่นี่อ่ะโยมยางอ้อมเอิ้นหาหลวงปู่
โอ้นี่บ่ครับที่หลวงปู่นั่งอยู่หม้องนี้บ่
นั่งอยู่นี่โยมก็ยางอ้อมนี่ดิ
เพิ่นแนมบ่เห็น
บ่หลวงปู่ก็บ่ปาก
คันแม่นภาษาบ้านเฮาเขาเอิ้นว่าอิหยังก็
เขาว่าผี เขาว่าหลวงปู่มีคาถาบัง
อ๋อ
ผมก็ซากันว่าหลวงปู่เล่า มีคาถาบัง นี่ผู้เพิ่นมานี่ เพิ่นไปเอาโยมมาเบิงว่าหลวงปู่เราหายตัวใด หาหลวงปู่ย่างน้ำก้นกับหลวงมอมนี่แต่สมัยนั้นย่างสวดอิติปิโส108
ครับ
ย่างไปบัดนี้หลวงปู่ก็เลยแวะออกไปนั่งอยู่ไกลๆบัดนี้ผู้ย่างน้ำกันว่า มอมผู้ หลวงปู่ไปใส่ เอ้าจักดิ เอ้ามอมยางติดในก้นหลวงปู่คือบ่เห็นหลวงปู่จักดิจักเราไปใส่ เพิ่นก็เว้ากันนะว่า
ครับ
โอ้ยหลวงปู่ขน้อยเมื่อยละออกมาให้ขน้อยเห็นแน่ จะทรมานพวกขน้อยหลายเพิ่นว่า บัดนี้หลวงปู่ก็เลยว่า อันพากันขันสวดอิติปิโสจบแล้วก็พากันไปถานหลวงปู่อยู่ ศาลาเด้อ อีก30 นาทีหลวงปู่สิไป
ครับ
หลวงปู่วางสิ บัดนี้เขาก็ไปเบิดเรากาวาโยมไปเบิดมันหลวงปู่ก็ไป มันไปฮอดมันโยมมันว่าเอา จังไหนจังว่า30 นาทียังเราคือมาไว้แท้ บัดพวกนั่งอยู่ในศาลาว่าอย่าปากอย่าปาก เราให้เลขเพิ่น
โอ้30
เลขก็เลยบังเอิญออก30
ครับ
มันก็เลยดังมาแต่พุ่น มันก็ถือเรื่อยๆวันก็ถือโอ้ถือหลายสมัยนั้น3 เทื่อ4 เทื่อซ้อนๆ
ครับ
คนแนนทีบแล้วอยู่ในป่ารถว่าสั่น มือเลขออก
แสดงว่าต้นไม้ต้นนี้เป็นต้นไม้อาถรรพ์
ต้นไม้อาถรรพ์มาเฮ็ดนี่ได้หาหนึ่งงวดแล้วงวดก่อนนั่นงวดหลวงปู่กลับมาวังหันวัง
ครับ
เขามาขูดบนนี่นี่โยม นี่ หลวงปู่สวดแล้วเขาก็
ครับ
ขูดเขาก็ลูบเพราะยายพื้นดี นี่เขามาลูบ หาหนึ่งขึ้นบักงามนี่แล้วออกหาหนึ่ง
โอ้
นั่นในลูบไปคือออกเหล็กแล้วนะ
นี่ครับท่านผู้ชม
นั่นคือเลขอะไร
ใครเห็นตัวไหนก็คอมเมนต์ด้วยเด้อนะครับ
อันว่าน้ำตาหลวงปู่มัน85บ่วี นี่ ว่า85
เออ85
เห็นบ่
ครับนี่เลข85
นั่น185
โอ้
นี่อันนี้73นี่7นี่3นี่185
ได้บนได้ล่างเลยตัวนี้
ขันแนมไปเลย73ก็คักดีนั่น ข้างบนนี่1185
ครับใครเห็นตัวไหนคอมเมนต์ด้วยนะครับท่านผู้ชมแต่ก่อนนี้ต้นนี้ให้โชคแม่นแห้งบ่ครับหลวงตา
บัดนี่ โอ้แม่นแห้งขนาดว่าไปประมาณ1185มันกลายเป็นเลข4โตมาเบิ่งวิมาเบิ่งหลวงปู่สิบอกให้ลูกละ นะ มัน นะ นี่1นี่8นี่5 185
ครับ
185งามๆเลยนะ1185อันนี้73แนมใกล้ๆถึงจะเห็นมันกลางคืนเนี่ยขาดขนาดเขาเวทเอามือลูบซื้อนั่น
โอ้
พ่อใหญ่พืช พ่อใหญ่ต้อย ขึ้นตัวเดียว1 หามันออก1 หาก่อน เต็มๆเลย ต้นไม้นี่มีอาถรรพ์อยู่มานุงผายเพิ่นไม้
โอ้นี่บ่ที่หลวงตาว่าสิเอาผามานุ่งให้เพิ่นใหม่
นี่เอาผามานุงให้เจ็ดให้
อยู่ในต้นบ่
นั่งอยู่โยมแตกลายลายเอิ้นหาหลวงปู่หลวงปู่หลวงปู่ขาน้อยมา โยมเพิ่นว่าโยมก็ออกไป
ครับ
ออกไปบ่เห็นดอกหลวงปู่เพิ่นว่า เอาบ่เห็นจังได๋แล้วนั่งอยู่ต้นเหงาไม้หาแล้วบ่เห็นเพิ่นว่า บ่เห็น ข้อยก็ว่าอาตมาเห็นโยมอยู่ แต่โยมบ่เห็นอาตมา คันแม่นถึงวันนี้โอ้ คันแม่นถึงวันนี้
เคยต้นไม้ต้นนี้เคยถือจากงวดซ้อนแล้วครับ
โอ้ถือตลอดแต่มาอยู่ ถือจนว่าแล้วถือว่าซั่น
ครับ
ทำไมนั่นโอ้โหมันธรรมดา หลวงปู่ห่างเป็นพระบ่ได้อยู่ที่หลวงปู่ภาวนาว่าออกพรรษาก็ไปธุดงค์ ไปธุดงค์ก็ไปเดือน2 เดือนทั้งเทื่อก็เดือนนึงก็กลับมา โยมก็มา
นั่งเต็มนี่เลยบ่ครับ
นั่งโยมก็มานั่งอยู่ในเวิงเอาด้ายสายสิญจน์ล้อม ล้อมหลวงปู่ก็นั่งสวดมนต์อยู่นี่
ครับ
สวดมนต์บ่ทันหลายซ้ำบ่ทันได้พอ3 ตอนซ้ำ เลขมันไหลเรื่อยๆๆเป็นเด็กเลย
ครับ
นะ เพราะว่าคันแม่นเพิ่นโผดพายงวดนี้อีกอะ มันก็สิคือเก่านะ คันแม่นเพิ่นเปิดโผดพายมันก็สิมาคือเก่า แต่ว่าอันนี้ถือว่าครั้งแรกนะ
ครับ
ถือว่างวดแรก
งวดแรกของหลวงตาเลยเนาะอยู่นี่เนาะ
ถือว่างวดแรกของปู่กลับมา ซากันแซวๆเหรอบ้านสังปี งวดนี้ก็ได้
ครับ
บัดนี้พ่อใหญ่ต่อยแล้วว่า แล้วแต่เด้อแล้วว่าแล้วแต่ผู้ใดสิศรัทธาเราบ่ศรัทธาก็แล้วแต่ ไปถามแซวดูเราก็บ่บอกเราว่า
ครับ
อยากเห็นไปยังบ่ไปเบิ่งแล้วว่า บอกแล้วบ่ถือเด้อสิว่า
ครับ
เราว่า
ต้องเบิ่งเอาเองเนาะ
ไปเบิ่งเอาเองเดียว
ดวงไผดวงมัน
วันเสาร์วันพระไม่ออกเบิ่งเต็ม ในถาด
ครับ
แต่ว่าบ้านนี่เขาเจ้าบ่แม่นนักเล่นเลขเนาะ
เฮ็ดเวียกเนาะ
บ้านครับบ่เรื่องเลขเขาเจ้าบ่ใครสนนะ มันอยู่ไปโดนๆมันคนทางอื่นผุ่นมาบ่แม่นคนแถวเฮาดอก
มันก็เป็นความเชื่อเนาะหลวงตาเนาะ
เออ คนบ้าน
เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับ
อยู่ราศีเสียบันดาลบ้านมีคน
เมื่อนั้นหลวงปู่ทำพิธีนี่ใส่อิหยังก่อครับเหรียญอิหยังก่อ
ใส่เหรียญที่จริงนั่นหลวงปู่ว่าให้เอาเหรียญหามา เอาเหรียญกาคุดเหรียญบาทเฮ็ดอยู่พุ่นมันเฮ็ดงวดแรกมันได้37งวดที่สองได้900
ครับ
ก็เลยมานี่เนี่ย มานี่พอดีเหรียญพ่อใหญ่ต่อยมันเป็นเหรียญหากาคุด
เหรียญหาตาคุด
เหรียญหากาคุดเต็มเป็นรัชกาลที่9
ครับ
ต้นนั้นเหรียญหาโอ้ต้นนั้นเหรียญบาทกาคุดแต่เป็น
รัชกาลที่5
รัชกาลที่5งามขนาดเหรียญบาท
ครับ
สวด
ที่5นี่คันได้นี่มันดีเลยมันบ่
เออ สวดอยู่พุ่นสวดที่แรกก็ว่าถ้าเขาสิบ่ให้เด้อันขี้เทียนเต็มบาทให้เขาเอาเก็บขี้เทียนออกบัดนี้ยอดไม้บัดนี้ไหลเรื่อยๆเป็นเลข7แล้วก็เป็นเลข3ออก37เขาถือบักหลายนี่แต่แม่นนักซื้อเลขแต่งวดเดียวก็พ่อกับมึงนึงนี่ก็
เนาะ
9กว่า9แต่900น่ะ ถ้าเบิ่งมันสิเป็นจังใดถ้าฟังเบิ่งหาเพิ่นสิให้เฮาคืนคือเก่าบ่หลวงปู่ก็ภาวนาไว้ว่าหลวงปู่กลับมาบัดนี้จะอยู่ปฏิบัติก็คงจะบ่ไปหรอกเมื่อยแล้ว อายุก็หลายแล้ว คงจะอยู่
เออมื้อนี้
คงจะบ่ไป หมู่พวกก็โทรมาอยู่ว่าหลวงปู่มาปริวาสขันขานหลวงปู่มันก็จักสิเป็นจังไดบ่เป็นหยังแล้วก็เฮ็ดกันไป ผมแก่แล้วผมบ่อยากไป ผมขอโตก่อนเด้อว่าซั่น
ต้นไม้ต้นนี้อายุประมาณจักปีครับหลวงตา
ต้นไม้อันนี้มันก็100ปีพุ่นล่ะประมาณ100กว่า
ต้น ซื้ออิหยังก็
100กว่าปีพุ่นล่ะ
ต้นย่างบ่ครับนี่
ต้นย่าง100กว่าปี
ต้นยางก็ต้นอีหยังดอกเนี่ย
คิดว่ามีเพิ่นมีแนวอยู่นำเพิ่นบ่ครับหลวงตาคิดว่าต้องมีเนาะ
ต้องมีแนวอหย่าง
ครับ
เอามือเคลื่อนนี่หนูแลนเข้ามุงหลวงปู่โตบักใหญ่นี่อยู่ในมุง
บ่
ว่าจะมันเข้าจังได
อ๋อ
หนูเถิก
มื้อเถอะ
เออ มันมากัดทางหลังหลวงปู่มันกัด เอาหลวงปู่ห่วงมาเอาหนูมันเข้ามาหยังเนาะมันกัดทางหลังกู มันก็แล่นอ้อมมุงมันบ่มีทางออกบัดเขาคือเขาได้หลวงปู่ว่า
ครับ
หลวงปู่ก็เลยเปิดมุงให้มันออกไป หนูทางขาวหนูเถิกบักใจหนึ่ง
หนูถึก หนูหนึ่ง
มานี่ก็หลวงปู่ฝันว่าผู้หญิงมา มีนมบักใหญ่ได้บ่าวศักดิ์ ผู้หญิงน่ะ
ฝันว่าผู้หญิงมาบ่ครับหลวงตา
ผู้หญิงเขามาหาเปิดเสื้อออกมีนม บักใหญ่หนึ่งว่าหลวงปู่ได้กำนมอยู่ว่าซั่น
โอ้
ในความฝันอีหยังหูเป็นแนวนี้ว่าซั่น ก็เลย โยมมาหลวงสาวว่าโอ้อาตมาคือฝันขี้ลายแต่โยม ฝันอย่างไรหลวงปู่ฝันว่าผู้หญิงมาเปิดนม เอามือกำนมทั้งสอง
ครับ
นมกับนมใหญ่บ่เป็นนมหน่อยๆนี่นมบักใหญ่จังซี่นะ ก็เลยว่าเอาคือเป็นจังซี่
ฝันแปลกๆ
เลขถือละหลวงปู่เพิ่นว่า ถือแท้ถือแท้เพิ่นว่า
ครับ
คันแม่นถืออีกโอ้ดังอีกแล้วเพิ่นว่า
หลังจากที่หลวงตาทำพิธีแล้วหลวงตาก็
ไปฝัน
นอนแล้วบ่ทันหลับหนูน่ะเขามา
ครับ
หนูบักใหญ่หนึ่งมันมากัดทั้งหลัง หูเมื่อคืนเอ้าหนูจะได้ยังแล่นมายังมากัดกันก็มันแล่นอ้อมหมู่มันก็บ่ออกหลวงปู่ก็เลยว่า เปิดให้มันออกไป ฝันทีเดียวเท่านั้นล่ะฝันว่าผู้หญิงเขามา ก็มาเปิดนมบักใหญ่ตัวมุสิ นมบักใหญ่ ก็ว่าได้เอามือกำอยู่นมนั่น เป็นผู้หญิง ผู้หญิงกับโมเมนต์คนแก่คนก็ประมาณ40กว่าปีนี่แหละอย่างใด ผู้หญิง ก็เลยว่าอีหยัง ฝันแนวนี้มันกิเลสตัณหามันบ่แม่นแน่นะว่าแต่ของก็บ่แม่นว่า เฮาเป็นพระเฮาก็บ่เคยแบบว่าเรื่องหมู่นี้หลวงปู่ก็ แบบว่าบ่เคยคิดนะ ถือว่าผู้หญิงนี่เป็นแม่
ครับ
เป็นแม่เป็นลูกเป็นน้องเป็นสัตว์เฮาบ่ได้ คิดอกุศลกับเขาดอกเฮาก็เป็นพระที่แบบ ธรรมศาสตร์ธรรมดาธรรมดาที่หลวงปู่ปฏิบัติมา
นี่ตัวเลขนี่บ่ครับหลวงตาพิธีมื้อนั้น นะครับท่านผู้ชมนะครับเป็นตัวเลข
งามบ่บ่าวสากว่า
งามครับผมแต่ผม
เขาว่าลังคนนั่นว่า060ลังคนว่า09 096ลังคนว่า690เด็กทางบน ตัวตารางนี่เขาว่า65
65
หลวงปู่ว่า แล้วอย่าลืม7เด้อหลวงปู่ว่ามันเป็น7เบิ่งจากหนึ่งคือเป็น7คือเป็น7ก็เป็น75เนาะ
ครับ
หลวงปู่ว่าเด้
ตัวใดก็คือให้ FC เพิ่นเบิ่งเอา
ทายไปเขาเบิ่งบัญหาผู้เขาแปลเก่ง
ครับ
อยากให้มาหลายๆมาเบิ่งตอนหลวงปู่สวดเทศเนี่ยของมันสิ คึกคืนครับ
ครับ
แต่เฮาบ่
ผมบ่ว่างในหลวงตาไหม
นั่นล่ะบัดรุ่นขันผู้ใดมากอยากผู้ใดมากชวนเขามาเบิ่งทำพิธี มันยัง โหมัน บ่แม่นเฮ็ดธรรมดาเนาะ แต่งขันแต่งหยังคือกับบุ หาธนาศีลขึ้นก็สวด
ครับ
สวดบ่ทันได้พอได้บทสองทนเอง ที่แรกมันบ่ที่แรกเขาบ่ให้ได้ หยอดต้นเทียนที่เบิดก็บ่เป็นเลข
บ่เป็นเลข
บัดนี้ก็เซอะออกนะ
จ้ะ
เซอะออกบัดนี้หยอดลงบัดนี้มันก็ตัวนี้เลยนี่ ตัวนี้นี่หยอดลงกับตัวนี้เลยนี่
ครับ
เลขศูนย์หมดเหมือนกิ่ง บัดนี้ก็ให้เขาตักออก
ครับ
บัดนี้ก็หยอดอีกก็เป็นตัวนั้น หยอดอีกก็เป็นตัวนั้น
ครับ
หยอดสี่เทื่อมาเป็นตัวนี้
ครับ
หยอดเทื่อห้าเป็นตัวนั้น ก็ถือว่าได้เลขทั้งสามตัวทั้งสองตัวก็เลยเศร้า
เป็น 060 หรือว่า 090 มาครับหลวงตา
อันลางคนเพิ่นว่า 060ลางคนว่า 090 069 960สนะ แต่ตัวล่างนี่เขาว่า65แน่นอนเขาว่าซาน แต่หลวงปู่ก็บอกว่าระวังระวังเป็น7เด้อนี่เบิ่งจากนึงมันเป็น7
76
อาจสิเป็น76หลวงปู่เลยวางซาน
7
บ่76ก็75สนะที่ใดแค่นั้นเอง ไปเบิ่งบัดหามเพิ่นมีโศกมีลาภ
เอาได้ต้นไม้
แมน
ศักดิ์สิทธิ์เนาะ
ครับต้นไม้อาถรรพ์
ต้นไม้ศักดิ์สิทธิ์ต้นยาง
ต้นยางยักษ์
ต้นยางใหญ่ประมาณ100กว่าปีแล้วล่ะ
100 ปีนะครับ
ป่านี่ก็100ไร่
ป่านี่ก็100ไร่
เป็นปราสาท
เออหลวงปู่กวดยางแต่ฝุ่นกวดฝุ่นต้นไปกวดแต่ต้นสบาฝุ่นยางไปฝุ่นสุดฝุ่น
อืม
กวดแบบนี้แหละกวดไว้อันนี้ก็ยางไปก็ไปพองูใหญ่มันนี่แล้วซ้ำต้นใหม่มันก็นอนอยู่หลวงปู่ก็ไปเหยียบพอไปเหยียบมันก็ยกหัวขึ้นยกหัวขึ้นหลวงปู่ก็เอาจังไดเขามาเฮ็ดจังซี่หลวงปู่กวดยางคันอยากยางก็กวดยางไผยางมันเด้อ
ครับ
ไปหลวงปู่ก็บอกเอาลงแผ่เมตตาสัพเพสัตตาสัตว์ทั้งหลายอย่าได้มีเวรแก่กันมันก็ลงไปลงไปมันก็ไปสวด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 ยางไปลัดอยู่ฝุ่นอีกได้บัดนี้
ครับ
ยังไปลัดอยู่คือเก่าอีกบัดนี้ห้วยสิเอาหยังจังคือเว้ายากเลยสิเอาหยังน้ออาตมาก็บ่ได้มาลบหลู่หยังใดก็ว่า
อืม
มันก็ลงไปอีกลงบัดนี้ก็ย่างไปไปเขามันมีถ้ำใหญ่อยู่บ่หั่น
ครับ
ขี้ตุ้มปวกมีหูแล้วบ่มันเข่าหลวงปู่ยื่นแนมจนว่าเขาลุยลุยลุย
อืม
ตั้งแต่หันมาบ่มีหยังจักเถื่อ
ครับ
มันก็สิหัวเนาะ
เดี๋ยวมีโอกาสเดี๋ยวมาเฮ็ดอีก
อันว่าน้ำเขามาปอเขามาถวายหลายอย่างได้อยู่นี่
อืม
เมนดินอาจแล่นนะบ้านเฮาเอิ้นแล่น
อืม
เป็นไก่เป็นเตา
ครับเป็นป่าใหญ่เลยครับผมเป็นป่าช้านะครับท่านผู้ชม
เต่างับเต่าบ่งับยังก็มีแต่ก่อนนำปล่อยไว้หลายไก่เกยหมุน
นะครับเป็นป่าช้านะครับผมที่หลวงตาได้เคยมาปฏิบัติ
ปาน แต่ก่อน
นั่งปฏิบัติธรรมนะครับผม
บ่าวสาขาล้อมันเตี้ยละหลวงปู่มาอยู่แต่2509เนี่ยเขามาอยู่ปีแรกเลย
2509
2509มีศาลาหลังเดียวนั่นนะศาลาเก่าหลังเดียวน่ะหน้าศาลาใหญ่น่ะ
ครับ
บัดนี้เขาก็หลวงปู่มาแล้วเขาก็มาปรึกษาหลวงปู่ว่าหลวงปู่ ขันมางมันสิมีอีหยังบ่ มันก็บ่มีหยังแล้วเขาก็มาทำพิธีถอดเนาะ
ครับ
ทำพิธีถอดถอน งามอยู่ดอกเลขนี่แต่ว่าหลวงปู่
งามงามครับหลวงตา
คันแม่นน้ำตาหลวงปู่ที่เฮ็ดมา
ครับ
คันน้ำตาหลวงปู่ที่เฮ็ดมานี่หลวงปู่ว่า0กับ9นี่แน่นอน แต่ตัวนั้นก็ว่า6คักๆเลย0เลย069หรือ0หรือ096สนะ
นี่บ่
แต่นี่หลวงปู่ยังสงสัยอยู่
ครับ
คิดว่าขันบ่5กับ7ขัน5ก็เป็น56ขัน7ก็เป็น
76แม่นแม่นก็
76เท่านั้นเลข
ครับผมก็เป็นแนวทางนะครับผมให้ FC นะครับผม
เท่านั้นลองเบิ่ง
ในการทำพิธีกับต้นไม้อาถรรพ์นะครับผมของหลวงตาวัดป่านะครับผมซึ่งตรงนี้เป็นป่าช้านะครับท่านผู้ชม
ต้นไม้ไอ้ฐาน มือคืนนี่ยุ่งหลายติดยากันยุ่งอ้อมก็บ่มียุ่งพอ
เดี๋ยว เรามีโอกาสนะครับผมจะได้มาถ่ายทำตรงนี้เดี๋ยวผมจะหาเหรียญที่หลวงตาต้องการทำก็คือเหรียญเป็นเหรียญบาท
เหรียญบาทกาขูด
ตาคุดนะครับผม
ราชการที่5
เหรียญบาทตาคุดรัชกาลที่5นะครับผม FC ทุกท่านเนาะใครที่มีเหรียญนะครับผมก็
คือเฮ็ดมาแล้ว2 งวดถืกน่ะนะ
ค่อยโทรติดตามโทรหาผมนะครับผมเนาะ ครับผมขอให้ทุกท่านเฮงปังๆนะครับผมสำหรับแนวทางวันนี้
ยอด 2 งวดน่ะเป็นเด็กยังเลิกงามด้วยได
ครับ
37 ก็เป็นเลข 37 แล้วก็900มันมาออกกัน96200งวดแล้วมา
ให้ดูตัวเลขอีกครั้งหนึ่งนะครับผม
บัดนี้มันบ่ได้เหรียญนั่นมันเอาเหรียญใหม่
ครับ
บัดนี้เหรียญนี่จังซี่เด้บ่าวศักดิ์บัดนี้เด้อ
ครับ
โยมมาหลายหลวงปู่ให้ภาวนาว่า
ครับ
ขันเฮ็ดเลขงวดนี้ขันเลขสิซื้อนี่ โยนลงใส่บาตรให้หงายหัวขึ้น ให้ภาวนาเบิดสุคน
ครับ
บัดนี้ให้พ่อใหญ่พือเป็นผู้โยน โยนขึ้นตกลง มันก็หัว ขึ้น
หัวขึ้น
บัดนี้มอมปูโยนขึ้นไปก็ตกลง สวดแล้วมันก็ หัวขึ้นทั้งสอง รอบบางทีที่จริงมันก็เลยว่าเอ้ามันสิถือตัวนี่ว่าซั่นคือภาวนาหลวงปู่ไว้ภาวนาว่าเอาขันแม่น เลขสิถืองวดนี้โยนเหรียญให้เหรียญให้หัวหงายขึ้น ว่าให้โยมภาวนาจังซี่เด้อว่าซั่น โยมพอพญปือเฮานี่แหละเราก็ภาวนาแล้วก็มอมปูบั่นสังปีก็ภาวนา
ครับ
จ้ะ
โยนขึ้นบนแม่นถิ่มลงไดโยนขึ้นเลยได
โยนขึ้นให้มันตั้ง
โยนขึ้นแล้วไม่ตกลง
อืม
ตกลงบาท
จ้ะ
มันก็ได้นำกันทั้งคู่
อืม
ก็เลย มันสิแม่นความจริงบ่หรือบ่แม่นก็ตอนนี้เฮาถือว่าเฮามาเฮ็ดใหม่เนาะ
ครับผม
มันมาเฮ็ดใหม่มันสิแม่นหรือบ่แม่นหลวงปู่ก็บ่ทันการันตีดอก
ครับ แล้วก็
เชื่อส่วนบุคคลเนาะ
ครับเป็นความเชื่อส่วนบุคคลทุกอย่างเป็นเพียงแค่แนวทาง
เชื่อส่วนบุคคล
แล้ว FC ก็อย่าลืมเลขความฝันของหลวงตาด้วยนะครับย้อนไปดูคลิปวันที่ 29 ตุลาคมด้วยนะครับผมเลขความฝันของหลวงตานะครับที่ปล่อยไปแล้วคลิปแรกตัวนี้เป็นคลิป ทำพิธีขอเหรียญโบราณที่ต้นไม้อาถรรพ์ต้นนี้ในป่าช้านะครับ
หลวงปู่ปล่อยไปหลวงปู่ว่า อ่าน53กับ63แม่นบ่ หรือหยัง
3กับ 053กับอีหยัง
แม่นบ่ จำบ่ได้
มันเบิ่งหยังหลวงปู่จำบ่ได้
เดี๋ยวให้ FC มันไปย้อนหลังมึง
053โอ้0 463
นี่
463กับ53ตัวนี้เป็นเลขฝัน
เลขฝันเด้อนั่น
ครับผมเลขฝันของหลวงตานะครับ
บัดนี้ก็46
แม่นครับ
บัตรโต0553นี่มาเพิ่ม
มาเพิ่ม
035
แม่นครับ
วิ่ง5วิ่ง6
ครับ อ่ะตามนี้นะครับเนาะ
อ่ะ
นะครับแนวทางวันนี้ครับผมเดี๋ยวถ้ามีโชคมีลาภยังไงค่อยตามกันต่อนะครับผมกับ
อันนี้ครั้งแรกเป็นงวดแรกเฮาก็
ครับผม
พิจารณาเบิ่ง
ใครเห็นคลิปนี้
อันเป็นเพิ่นสิให้
กดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ
อันเป็นเพิ่นสิให้หลวงปู่อยู่นี่หลวงปู่มาวัดภาวนาว่าหลวงปู่แก่โตแล้วเด้อโง่มาอีกครั้งนี้ขันใจหลวงปู่อยู่ขอโชคขอลาภ ให้ได้ตลอดยิ่งดีมันสิได้สร้างกุฏิหลวงปู่อยากได้กุฏิหลังหนึง
อืม
คือกุฏิสูงนั่นมันผู้เฒ่าว่าทนขึ้นทนลง
แม่นครับหลวงตา
ก็เลยบอกกับโยมนั่นล่ะโยมก็ว่า บ่เป็นหยังดอกหลวงปู่ให้เขาแล้วก่อน
ครับผม
ว่าซั่น
โอเคนะครับผมกดไลค์กดแชร์นะครับเห็นคลิปนี้ครับเฮงปังๆ1 พฤศจิกายนนะครับ
เป็นตา